นั่นครับพี่น้อง นอดิน สวัสดีครับ ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเขาป่าไผ่หาหน่อไม้เด้อครับ มื้อนี้ก็มากันหลายคนอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าก็พากันแยกย้ายกันหาแล้วครับ พุ่นไอ้กรก็มาเด้อครับมื้อนี้ ไอ้กรสวัสดีครับ
นี่ครับ
เป็นจั่งใดอ้าย
อืมมีสามหน่อ
มีสามหน่อนั่งขัดสมาธิใส่เลยพี่น้อง
อืม
อากาศอันทางนอกร้อนร้อนพี่น้องบ่เข้ามาในอั่นกอไผ่ไคแหน่เนาะ
อืม
ลมลมรื่นดีเนาะอ้าย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้นำกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องหน่อหนึ่งเนาะ งามคัก อืม หน่อหนึ่งอยู่ทางล่างพุ่น เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ย้านไอ้กรเลาสับแล้วสิบ่กลิ้งลงล่างพุ่นบ่ครับ
ไม่ใช้มีด
อ้อถึงอยู่แม่นบ่ ถึงบ่อ้าย
น่าจะเป็น
อ้ายเลาว่าลองใช้มีดจิ้มเอาพี่น้อง มัน มันค่อยไปทางล่างพุ่นเดะครับถ้าเราเบิ่งในกล้องนี่มันก็บ่อันนี้เนาะแต่ว่าของแท้น่ะมันชันลงไปทางล่างพู้น อู้ยถึงกับมุดเข้าไปพู้น
อืม เนี่ยใช่อยู่ อืม งามมากเลยนะ
อืม
ใช่ละงามนะ
เป็นมีอีกจักหน่อยมันแก่
อืม อืมโอเค
เออมันมาหม้องอ่อนอ่อนเลย
อืม
นั่นแหละ
ว้าว
<laughs>
งาม
เออ
อืม
โอ้อยู่ข้างล่างเลยพี่กร
อืม
มีอยู่มีอยู่
อืมอืม
ข้างล่างเป็นแม่น้ำแล้ว เข้าถึงไหมล่ะตากล้องโอ้ นู่นน่ะข้างในมันน่ะ
ยังไม่อีกข้างใน
อืมแต่ว่ามัน น่าจะไม่ถึงหรอก
ไม่ถึง
นี่มาหนอนนี่กัน เห็นไหมถึงไหม มา เบิ่งครับพี่น้องหมดม่านหลังกอไผ่เนาะตรงล่างเป็น แม่น้ำเด้อครับนี่เพิ่งมาต้น อยู่ข้างแม่น้ำละ พุ่น โอ้โหไหลลงซะเนาะ
แน่นอนนะมิดบัต
ติดไม้ครับพี่น้อง โอ้แก่แล้วตอนนี้ว่าแต่ทั้งล่างสิอ่อน โอ้ เกือบนี่นี่เกือบตะกิ่งลงหลัง
ว้าว งามงาม
ของไม่
สวยงาม
ตรงนั้นเต้าหน่อยด้วยครับพี่น้องอยู่ข้างกันนะเดี๋ยวเราปวงกันเนาะเต้าน้อยหน่อย ครับ มีไอ้ มีอยู่มีอยู่ โอ้อันนึงอยู่ตั้งหลังก่อน
อืม
แต่ว่าลึกมากเลยที่ก่อนมันหนีบนะ
อืม
เห็นแวบๆนะ มาเสียมมา นี่มันนอดินแล้วนี่ เอออือหือ ตามเสียมกันยาวยาว มึง ตามเสียมยาวๆอย่างสีมันต้องซับอยู่นอกกว่าไหมไอ้
อืม ไหน
นั่นครับพี่น้อง นอดิน ต่ำไป
สูงนิดนึง
สับต่ำเกินนะพี่ก่อน ว่าแต่มันสิอยู่ลึกเนาะอยู่บ่ลึก อืม สวยไหมพี่ก่อน
โอ้ งามงามเลย
งามงาม อีกยอดหนึ่งครับตอนอยู่ทางล่างก่อนเนาะ
งามเหมือนกัน
งามอยู่แต่ว่า
มันนี่
มันหนีบมันมีหม่องมีดเขา ไม่มีที่ให้เราตัดเลย
อืม
นี่
อืมงามงาม
อยากพาเขาไปเบิ่งในอุโมงค์ครับพี่น้อง ไปลุกดึกไป ให้พี่น้องเพิ่นมาหาฟืนครับ หาฟืนไปหุงข้าวหุงน้ำนะครับเนาะ ใส่แท่นเตาเตาเกียดเตาหยังสินะพี่น้อง อำชนบทบ้านเราก็หาฟืนใส่
อือหือตอน
ฮะ
เข้ามาถึงเห็นเลย
มีอยู่บ่อ้าย
มีอยู่
มีอยู่พะนายก่อน
มันอยู่ติดติดกัน
ไป เอาไปเบิ่งนำกันครับ คุณครับอ่าอยู่ทางในพุ่นเนาะ
โอ้
มันอยู่ในแห้งพี่น้อง ยาวๆอยู่ในกอน้ำหนาม อืม
อืม
ขาดแล้ว ขาดแล้วแต่ว่าเราสิเอาออกจั่งใดอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ไปทางใด
นี่นี่ตรงนี้นี่ต้น ตรงนี้
อืม
ระวังหนามหน้า ว้าวหม่ำเลย
อืมอยู่โอ๊ยอ๋อ
โอ้ยตกแล้ว
เอา
อะไรจัง
อะไรล่ะ เสียงพี่อิดแกถูกใจอะไรไม่รู้หัวเราะลั่นเลย นี่พี่น้อง
อืมงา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 ม
ยังอีกอยู่
มีเว้ยข้างในนู่น
อือ อืม ขาดไป
ขาดแล้ว
ขาดไปแล้วพี่น้อง
เนี่ย
ขาดแล้วแล้วเราสิเข้าไปเอาจั่งใดล่ะบัดนี้
ใช้เสียมตุ้งตุ้งตุ้งไงมันรุ่นไหม
อื้อ
นี่ก็งามคัน
อืม อืม
เท่านั้น
ง่ายแต่ละบัดออกจั่งใด โอ้ยหนาม มันกระเด้งก็อ้าย
นอนกระเด้ง
อืม ข้างหลังแก่ๆ นี่ครับอ้อมมาเบิ่งหลังกอเนาะพู้นเนาะ
โอ้โห งามปับๆเลยนะ
พุ่นพี่น้องอยู่พุ่นไกลๆหน่อหนึ่ง
อุ้ย ดู
พุ่นหน่อหนึ่งผีหน่อหนึ่ง
ไม่ใช่นอนหนึ่งตรงนู้นซ่อง
ผีหน่อหนึ่ง
โอ้นู่นนู่นนู่น
ไส
นู่น ไกลๆนู่น
<laughs> เออเดี๋ยวพาไปเบิ่ง <laughs> ก่อนแล้วตื่นเต้น
งามปับๆเลย
อืม
อืม
อืมพร้อมแล้ว กดไป
คนมัน จะเอายาก
นี่ครับสองยอด
อืม งามงามเลยทีเดียว
เอาเลยอ้ายเอาเลย ชึบนี่
งาม
งามอีกแล้ว พุ่นยอดหนึ่งอยู่ทางในพุ่นครับ
ตรงไหนมีโอ้ย เอาไร
หน่อลายอ้ายเพชรน้ำผึ้งบ่นั่น
อืม
แกงหวานหน่อลายๆเนี่ยแกงแซ่บ
มันนีบตรงนี้มันนีบ
อืม
นีบ
ขึ้นอีกจักหน่อยแก่เออ
โอเคเลย
ถ้ามีดปักลงไปก็ถ้าบ่เข้าน่ะแก่
อืม หนีบด้วย
อืม
อืมอืม
ระวังมีดเด้อ
อืม โอ้ งามเหมือนกัน
งามเหมือนกัน
โอเค
มันจะมีโนดิน ล่ำเสียๆนานดีไอ
มีเหรอ
มีนานเห็นไหม
โอ้ขาวจั๊วะเลย
ขาวจั๊วเลย น่าจะมีสองทางด้วยนี่
อืม
มีด้านหนึ่งจะน่าจะออกทางนี้
อืม
เดี๋ยวหาทางเข้ากันน้ำเยอะ นี่ คิดว่าน่าจะมีนะทางนี้ นี่ไง เห็นไหม
อืม
นะ แวบแวบ นี่
นั่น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 
น่ะ น่ะ
นอน สองนอสองนอ
น่ะ ขาวจั๊วะเลย นี่อันนี้
อืม
สองยอดสวยๆพี่น้อง จั๊วะขึ้นมา ปิดแผลน้ำไอ ต้องปิดแผลด้วยนี่อันนึง นี่ ผมไว้ขึ้นครับ นี่ครับพี่น้องสองยอดเมื่อกี้เนาะ
อืม
ต้มจิ้มแจ่วแซ่บๆเลยไอ้มันสิหวานๆไหม
งามงาม
<laughs> นอจิ๋วเนาะทางอื่นเขาเจ้าได้มีแต่นอซ้ำแข็ง
อืม
<laughs> นอบ่เงานี่เบิ่งนะซ้ำเดือยไก่นี่
พอดีคำเลย
<laughs> รู้จักว่าเดือยไก่ <laughs> รู้จักว่าไอ้เดือยไก่
นี่สัก
มันเป็นยังไง
มันแหลมๆเป็น
มันเหลี่ยมๆมันจะออกจากตรงไหนของไก่
ขามเลย
เลอ <laughs> รู้จักอยู่ตอนนี้ <laughs> แต่บ่ฮู้ <laughs> ดุกดิก ดุกดิก มันนอนมานำตลอดเด้อพี่น้อง มาเลาะป่านำมันนี่ไข่แน่อยู่ดอกครับว่าแม่นป่าหน่อไม้ไฟเนาะถ้าเป็นหน่อไม้ไฟนั่นบ่มีห่มสิอยู่ครับพี่น้องนี่หน่อไม้ปกติ พอได้มาลี้ใต้ห่มไผ่เนาะ แบบดินขลาดเลย ออกป่ามาแล้วพี่น้องนี่ หาหน่อไม้ อิหยังก่อนล่ะหน่อไม้หนาแล้งเนาะ นี่ออกมาฮอดแล้วครับ มาเจอเจอกันแล้วเนาะ นี่มาเบิ่งหน่อไม้ก่อน โอ้ยหน่อนางดินอวบๆสวยๆ คุณยายก็สู้คักขนาดเด้พี่น้อง
หมานคักพี่น้อง
หมานคักขนาด
มายามใดก็หมานยามนั้นพี่น้อง
เมื่อยปะครับคุณยาย เมื่อยปะครับคุณยาย
บ่บ่เมื่อย
บ่เมื่อย
คุณยายว่าบ่เมื่อย
พอไปพอมาได้อยู่
อ๋อพอไปพอมาได้อยู่
คันบ่คันบ่ได้มาจังเมื่อย
เออคันบ่ได้มาจังเมื่อย
อืม
คันมาแล้วบ่เมื่อยดอกมัน ได้ออกกำลังกาย
เออ
อืม เป็นจั่งใดว่าสิพาไปกลกีนูน
พาไปก็ไปน้ำมูลตัว
พาไปแหน่เด้คุณยาย <laughs>
บ่ได้ว่าเด้อล่ะ
คุณยายว่าอั่น
ไปได้ลูกเดียว
คุณยายว่าพาไปนำแหน่ ก่นกินูนคือเป็นตาได้หลายแท้ว่าคุณยายว่า
เออคือเป็นตาได้ก็อยากไปนำหมู่
อืม
ได้ลุ้นนำหมู่อยู่
สิพาพี่น้อง
บ่แม่นมีบ่แม่นไผบังคับเจ้าของอยากไปเอง
เอ้อ
อยาก
อยากออกกำลังกาย
ทดสอบเจ้าของเบิ่งมันสิได้ส่ำใด
อ๋อ
อยากรู้กำลังเจ้าของ <laughs>
อือ <laughs> เดี๋ยวจั่งค่อย อั่น ไปเป็นกำลังใจให้คุณยายคลิปขุดกินูนเด้อครับ เดี๋ยวมื้ออื่นว่าสิพา อั่น คุณยายไปเลาะป่า หา อั่น เปิดหูเปิดตา เพราะว่าบ่ทันเคยก่นกินูนแบบได้หลายหลายจักเที่ยนะครับพี่น้องมีแต่พ้อรูละตัวสองตัวจั่งซี้เนาะ
บ่บ่ทันเคยจักเทื่อเดะ
ทางบ้านเรามันหายาก ไป เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ